สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด งานเข้าหมอก้องโดนขุดวีรกรรมสารพัดหลังคนโยงฟาดหมอริท หลังจากหมอริทเรืองฤทธิ์นักแสดงและแพทย์คนดังออกมาฝากข้อความถึงรุ่นพี่คนสนิทโตโน่ภาคินเกี่ยวกับภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงคำพูดของหมอริทก็ทำเอาชาวเน็ตโฟกัสข้อความคอมเมนต์ของหมอก้อง สรวิชญ์นักแสดงและแพทย์คนดังอีกคนว่าตั้งใจโยงฟาดถึงหมอริทเป็นแน่ทำให้ชื่อของหมอก้อง สรวิชญ์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งเรียกได้ว่าแฮชแท็กหมอก้องกลายเป็นประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตหยิบยกมาพูดถึงกันสนั่นนอกจากประเด็นที่โยงว่าหมอก้องดูเหมือนจะคอมเมนต์เดือดฟาดกลับหมอริทชาวเน็ตยังไปขุดวีรกรรมของหมอก้องที่ธรรมดาคนดังสุดเอื้อมออกมาไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์รูปภาพของหมากปริญว่าในรูปมีหมากี่ตัวหรือเบลล่ารานีว่าเฮ้ยในรูปมีควายกี่ตัวหมอก้องยังเคยคอมเมนต์รูปของหนุ่มก๊อตจิรายุในภาพที่มีเลือดเปื้อนหน้าว่าอุ๊ยประจำเดือนเต็มหน้าหรือตอนที่ดาราตลกอย่างเฟิร์นพัสกรลงรูปว่าเพื่อนส่งดอกไม้มาให้ทั้งที่ยังไม่ถึงวาเลนไทน์แล้วหมอก้องก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่หรอกช่วงนี้ราคายังไม่แพงคงเห็นว่าเหมาะกับคนอย่างคุณมากกว่าจนสาวเฟิร์นมาตอบกลับว่าคุณเป็นใครคะดิฉันไปเอาอุจจาระและเลงเครื่องปรับอากาศบ้านคุณเหรอจริงๆแล้วยังมีดาราอีกหลายคนที่หมอก้องเข้าไปคอมเมนต์แย่ๆหรือกรณีที่หมอก้องสอนการปฐมพยาบาลผิดวิธีออกรายการโทรทัศน์ทำคนวิจารณ์กันสนั่นโดยเฉพาะแพทย์หลายๆคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งที่หมอก้องทำออกสื่อนั้นมันส่งเสริมความเชื่อผิดๆให้กับประชาชนและยังมีตอนที่ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนักหมอก้องออกเจลแอลกอฮอล์ขายแต่ดันบอกชนิดแอลกอฮอล์ผิดงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นอะไรที่เคยทำในอดีตของหมอก้องยังโดนขุดมาเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหนเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ